ดี
เข้าสระบุรีแล้ว เติมน้ำมันออกมาแล้วพี่น้อง ปลายทางสุรินทร์บ้านเรา
เล่น
เอาบรรยากาศ
และที่ตกปลา
แถวสระบุรีมาให้ดูเด้อ มาให้พี่น้องชมไปพร้อมๆกันเด้อค่ะ
ร้อน
มันนอกนะ
ที่ตกปลา
ภูเขาสวยสวยพุ่น
ไป อยู่กรุงเทพนะ จะปิดไหม
ภูเขาแถวสระบุรี
ปิดไว้ก่อน
เห็นบ่จ้ะ
เดี๋ยวค่อยดู
ภูเขาสวย
เอาโทรศัพท์
ไม่มีรถเลย ถนนโล่งมาก เมื่อคืนยายนางมาเฮงบ่มีรถ โอ้ยถนนโล่งคักโล่งแน่พี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่พุ่น พุ่น อีกฝั่งหนึ่ง เห็นภูเขาพอลิบลีลิบลีอยู่ดอกแกพี่น้อง โอ้ยขับรถมากะทิโยกเยกโยกเยกนี่เนาะค่ะเนาะคุณน่ะ ภูเขา สระบุรีก็มีภูเขาสวยๆเหมือนกันเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยก็อยากแวะเที่ยวอยู่ดอก แต่ก็เวลามีหน่อยเนาะค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชม ชมบรรยากาศถนนหนทางนี่แหละพี่น้อง ถนนโล่งค่ะ เห็นแต่ดอยภูเขา
นี่ทางเลี่ยงเมืองดิ
ฮะ
ทางเลี่ยงเมือง
ทางเลี้ยงเมืองเหรอ อ้าวไม่ใช่ถนนที่เราไอ้นั่นเหรอ
เนี่ยทางเลี่ยงเมืองสระบุรีแล้วเนี่ย
บ่เป็นถนนที่เฮา ไปนั่นบ่ถนนที่เฮากลับบ้าน ยายนางก็บ่ฮู้ดอกฮู้แต่ว่าถึงสระบุรีแล้ว
ใช่แต่มันทางเลี่ยงเมือง
เหรอ อู้ยภูเขาหัวโลนก็มีพี่น้องพุ่นพุ่นพุ่น เห็นบ่คะเห็นบ่คะ โอ้ยมีวัดอยู่บนภูเขาด้วย บ่ค่อยมีรถค่ะ ไม่ค่อยจะมีรถเลย
ทางเลี่ยงเมืองที่มีรถตรงไหน
นะ อ้าวเขาทางเลี่ยงเมืองแล้วเขาสิไปเขาทางไหนบัดที่นี่
มีทางไปเหรอทางลัด
พอใหญ่แล้วว่าแล้วพาออกทางเลี่ยงเมืองแล้ววะ ยายนางก็ไม่รู้แหละ พาไปให้หอดกันแล้วกัน <laughs> อย่าสิหลงคือตอนเขา เข้ากรุงเทพ โอ้ยไปขี่รถออกกรุงเทพจนว่าพี่น้องก็จึงหาทางกลับบ้านได้ <laughs> ไปหลงอยู่โอ้ยหลาย หลายสิบกิโลอยู่ดอก สิมออกมาพี่ เข้าไปหอดพูนบอกยางใกล้ รถบ่ค่อยหลาย สองฝั่งทาง อากาศบ่รู้ว่าแดดหรือบ่แดดเนาะพี่น้อง เพราะว่ายายนางอยู่ในรถไหมกระจกมันมืด กลับถึงบ้านเรา ปลายทางสุรินทร์บ้านฉัน ชมบรรยากาศสวยงามไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ ถนนหนทางสระบุรีค่ะ ถนนโล่ง ไม่ค่อยจะมีรถ ถ่ายในรถมันก็มืดแล้วเนาะ